รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ททบ ห้า ร่วมกับ Grand Audition View เสนอรายการ ร้อยเรื่องราววาไรตี้
บาโนบากิ มาสนาและสกินแคร์ที่คิดค้นและพัฒนาสูตรเพื่อผิวคนไทย โดยทีมแพทย์ผู้เชี่ยวชาญจากโรงพยาบาลบาโนบากิ จับมือบริษัท Beyond Beauty Trade จำกัด เดินหน้ารุกตลาดความงามเมืองไทย เปิดตัวไอเทมล่าสุดครั้งแรกของบาโนบากิ กับผลิตภัณฑ์ใหม่ Marshmallow Cream ครีมบำรุงผิว สี่ สูตรพิเศษสำหรับกลางวันและกลางคืน ชูกลยุทธ์ Idol Marketing ดึงเต็นชิดพลหรือเต็น เอ็น ซี ที นั่งแท่น brand ambassador ประจำภูมิภาคเอเชียคนแรกอย่างเป็นทางการ พร้อมตั้งเป้ายอดขายเติบโตขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
ตอบแทนคนไทยด้วยที่ใช้บาโนบากิ มีการซื้อซ้ำแล้วก็ใช้มาหลายปีแล้ว แล้วก็ดีใจที่ที่ทางบาโนบากิประเทศเกาหลีเห็นด้วยกับการที่เลือกเต็น เอ็น ซี ที มาเป็น brand ambassador ให้กับเมืองไทยจัด Meet and Greet เป็นที่แรกด้วย ตอนแรกก็หวังว่าน่าจะ growth ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์เหมือนปีที่แล้ว แต่พอเห็นกระแสโซเอามาสอง สองครั้งติดติดกันในในสองเดือนนี้ค่ะ ก็เลยคิดว่าน่าจะ สี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้ว <laughs> ก็ขอบคุณน้องเต็น เอ็น ซี ที แล้วก็แฟนคลับด้วย